สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวหอยใหญ่เนาะ หอยใหญ่ๆ เฮ็ดหยังกินดีเนาะค่ะ อันนี้คือเพ็ญแขไปหามาเนาะ หามาแต่ไส หามาจากตลาด <laughs> แขไปตลาดเทศบาลในเมืองมาเนาะค่ะ ใหญ่มาก เอาไปย่างกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็น่าจะอร่อยเนาะค่ะพี่ๆ ขอคนละหนึ่งเมนูเนาะค่ะ ทำอะไรกินดี ใหญ่มาก จริงๆ แล้วหลักๆ ก็คือซื้อมาไว้ทำส้มตำเนาะค่ะ แล้วก็ทำยำหอยก้อยหอยเนาะ